คุณแม่บอกว่า ชีวิตก็เหมือนกับเปียโน คีย์สีขาวก็เปรียบเสมือนความสุข คีย์สีดำก็เปรียบเสมือนความทุกข์ จำได้ว่าเมื่อเรียนเปียโนครั้งแรกในเพลงมีโน้ตตัวโตๆกลมๆเพียงไม่กี่ตัว เพลงที่เล่นก็เป็นเพลงง่ายๆทำนองก็ง่ายๆ คีย์ที่เล่นก็มีแต่คีย์สีขาว มาถึงตอนนี้เมื่อเวลาผ่านไป ในเพลงมีคีย์สีดำเพิ่มเข้ามาในเพลงมากมาย เป็นเพลงที่ยากขึ้น ต้องซ้อมหนักขึ้น แต่คีย์สีดำเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ทำให้เพลงน่าสนใจ คีย์สีดำทำให้บทเพลงมีมิติมากขึ้น คีย์สีดำทำให้เพลงมีความลึกซึ้งในท่วงทำนองมากขึ้น และคีย์สีดำนี่เองที่ทำให้บทเพลงไพเราะขึ้นอย่างไม่น่าเชื่อ คุณแม่บอกอีกว่าชีวิตของเราก็คล้ายๆกับการเล่นเปียโน คงหลีกเลี่ยงคีย์สีดำไม่ได้หากต้องการบรรเลงบทเพลงที่สวยงาม เช่นเดียวกับการที่เราต้องเจอกับปัญหา ความทุกข์หรือโศกเศร้าอย่างเลี่ยงไม่ได้ในชีวิต แต่เชื่อหรือไม่ว่า แม้ว่าในสถานการณ์ที่แย่ที่สุด แต่เมื่อมองดูดีๆแล้ว มักจะมีสิ่งดีอยู่ตรงมุมใดมุมหนึ่งเสมอ ความทุกข์ยากในชีวิตทำให้เราเติบโตและมีความเข้าใจในเรื่องต่างๆมากขึ้น ความเจ็บปวดหรือปัญหาต่างๆที่ผ่านเข้ามา ก็ไม่ได้เป็นตัวร้ายในบทเพลงแห่งชีวิตเสมอไป และพระเจ้าก็ไม่เคยปล่อยให้เราเผชิญกับสิ่งร้ายๆเพียงลำพัง พระองค์ทรงนั่งอยู่กับเราที่เก้าอี้เปียโนตัวเดียวกัน ที่เรากำลังนั่งซ้อมบทเพลงเหล่านั้นครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อที่เราจะสามารถเอาชนะข้อผิดพลาดและความยากลำบากในบทเพลงแห่งชีวิตอยู่ตลอดเวลา หากชีวิตของคุณมีคีย์สีดำโผล่เข้ามาในบทเพลงแห่งชีวิตอย่าหวั่นไหว แต่ให้หัวใจของคุณเต็มไปด้วยความมั่นใจว่าคุณจะสามารถผ่านพ้นไปได้ แล้วบทเพลงแห่งชีวิตของคุณจะเป็นบทเพลงที่สมบูรณ์และงดงามอย่างที่สุด
หากคุณต้องการใครสักคนนะคะ ที่จะนั่งอยู่ข้างๆคุณ อยู่กับคุณ รับฟังปัญหาของคุณ ในช่วงเวลาที่คุณจะต้องเผชิญอะไรที่ยากลำบากและเจ็บปวดนี้ โทรหาเรานะคะ ที่ Hotline You Are Not Alone หมายเลข 0932809081 แล้วคุณจะรู้ว่าคุณไม่ได้อยู่เพียงลำพัง